สามสิบเอ็ด ในเรื่องราวของยาโคบเราได้มองเห็นว่ายาโคบเนี่ยเป็นคนที่จับส้นเท้าเป็นบุคคลที่ฉกชิง แต่ว่าพระเจ้า ทรงมีพระประสงค์ที่จะเปลี่ยนแปลงยาโคบเนี่ยให้กลายเป็นอิสราเอล นั่นก็คือจากผู้ที่ฉกชิงแย่งชิงกลายเป็นเจ้าชายของพระเจ้า กลายเป็นผู้ที่สามารถทำการอวยพรได้ ดังนั้นพระเจ้าจึงจัดวางยาโคบไว้ในสภาพการเรื่องราวสิ่งของต่างๆเพื่อจะมาเปลี่ยนแปลงเขานั่นเอง ซึ่งในบทนี้เราก็ได้มองเห็นอีกครั้งว่า ผู้คนที่อยู่รายล้อมโยเซฟโดยเฉพาะลุงของเขาก็คือลาบานนี่แหละ ก็คือบุคคลที่พระเจ้าทรงใช้มาเพื่อจัดการโยเซฟอย่างสิ้นเชิง เพราะเราได้มองเห็นจากคำพูดในบทที่สามสิบเอ็ดว่า ทั้งลูกทั้งสองคนที่ ลาบานเนี่ยได้มาหลอก ยาโคบ เพื่อให้ยาโคบเนี่ยปฏิบัติเขาเพื่อสามารถได้มาซึ่งฝูงแพะฝูงแกะเพราะว่าพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับยาโคบทรงอวยพรใช่ไหมฮะ จึงใช้เวลาตั้งสิบสี่ปีจนกว่าจะได้บุตรสาวคนที่สองมาเป็นภรรยาของตนเองได้ ยาโคบเนี่ยทั้งทั้งที่เป็นคนที่คดโกงขี้โกงคนอื่นแต่ว่าต้องมาโดนลุงของเขาขี้โกงแทนใช่ไหมฮะแล้วเรื่องสัตว์ต่างๆเนี่ยตรงนี้ยาโคบบอกว่าเขาต้องตรากตรำทำงานหนักมากตอนกลางวันเขาก็ต้องตากแดดตอนกลางคืนเนี่ยเขาก็ต้องหนาวเหน็บหนาว แล้วก็ต้องสู้กับฝูงสัตว์ร้ายที่จะมาแย่งชิงฝูงแกะนั้นหรือถ้ามีฝูงแกะมีสัตว์ตัวใดตายไปเนี่ยเขาก็ต้องหามาชดใช้คืนใช่ไหมฮะ แล้วในขณะที่เขาอยู่กับลาบานมาเนี่ยเขาก็ไม่เคยมีฝูงแกะเป็นของตัวเองเลย อาเมนจนตรงนี้เราได้มองเห็นว่าพระเจ้าเนี่ยก็ได้มองเห็นการกระทำที่ลาบานได้กระทำกับยาโคบพระเจ้าจึงได้เปิดเผยให้ยาโคบได้มองเห็นใช่ไหมครับว่าในขณะที่สัตว์เหล่านั้นเนี่ยมันกำลังจะมาผสมพันธุ์กัน ให้ ยาโคบเนี่ยทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อจะสามารถทำให้ ฝูงแกะฝูงแพะเหล่านั้นเนี่ยเป็นฝูงแกะฝูงแพะที่มีลายเป็นฝูงแกะฝูงแพะที่มีจุดซึ่งธรรมดาเนี่ยก็คือเป็น ที่แบบที่ไม่ดีใช่ไหมครับแล้วก็ลาบานเนี่ยเขาก็จะเอาแต่ที่ไม่มีลายไม่มีจุดแบบที่ดีไปแต่ว่าพระเจ้าเนี่ยก็กลับทำให้สัตว์เหล่านั้นเนี่ยพอเกิดลูกออกมาก็มีลายมีจุดหมดทำให้ ฝูงแกะฝูงแพะเหล่านั้นเนี่ยก็ตกเป็นของยาโคบแต่เมื่อกระทำไป เป็นแบบนี้ไปสักพักหนึ่งเนี่ยยาโคบก็เริ่มมีฝูงแพะฝูงแกะมากขึ้นสิ่งที่เกิดขึ้นในบทที่สามสิบเอ็ดเนี่ยเขาก็บอกว่ายาโคบก็ได้ยินถ้อยคำของบุตรทั้งหลายของลาบานใช่ไหมครับว่ายาโคบเนี่ยได้แย่งชิงไปแล้วฝูงแพะฝูงแกะของของลาบานดังนั้นลาบานเนี่ยก็เลย ก็คงจะโกรธแค้นตัวของยาโคบ แล้วก็พยายามจะแย่งชิงฝูงแกะฝูงแพะของยาโคบไปใช่ไหมครับดังนั้นเราจะมองเห็นว่าเมื่อยาโคบได้ยินเสียงเนี้ยจริงๆไม่ใช่เริ่มต้นจากยาโคบเองนะครับที่ยาโคบอยากจะกลับไปแต่ในข้อที่สามเรามองเห็นว่าพระยะโฮวาต่างหากเป็นผู้เริ่มต้นมาตรัสกับยาโคบว่าให้ยาโคบเนี่ยกลับไปยังดินแดนของบิดาและญาติพี่น้องของเขาเพราะว่าพระองค์จะทรงสถิตอยู่กับยาโคบอาเมนนี่ก็คือเป็นสิ่งที่สำคัญมากในประสบการณ์ของเราพี่น้องที่รักทั้งหลายหลายสิ่งหลายอย่างเราไม่สามารถเริ่มต้นในตัวเราด้วยตัวเราเองไม่ว่าสภาพการเนี่ยจะเลวร้ายแค่ไหนใช่ไหมฮะแต่เราอย่าได้ตัดสินหรือกระทำโดยตัวเราเองเราเนี่ยต้องรอคอยการตรัสของพระยะโฮวาเหมือนที่พระยะโฮวาทรงตรัสกับยาโคบ การเริ่มต้นที่มาจากพระองค์ก่อนเพื่อจะสามารถมีการนำหน้าที่มาจากพระองค์มานำหน้าเราไปใช่ไหมครับอาเมนแล้วหลังจากที่ยาโคบเนี่ยได้รับการตรัสที่มาจากพระองค์เช่นนี้แล้วอาเมนเขาจึงได้รวบรวมลูกๆหลานๆภรรยาลูกๆหลานๆของเขารวมถึงฝูงแพะฝูงแกะใช่ไหมครับเพื่อจะกลับไปยังยิศฮาที่คานาอันแต่ว่าในขณะนั้นเนี่ยในข้อสิบเก้าเราก็ได้มองเห็นว่านางลาเฮลครับก็คือภรรยาที่รักของเขาเนี่ยต้องทำงานตั้งสิบสี่ปีเพื่อได้แต่งงานกับเธอกลับได้ขโมยรูปเคารพอะครับไปด้วยใช่ไหมฮะรูปเคารพที่เป็นของบิดาดังนั้นลาบานเลยสามารถพูดได้ว่าก็มีข้ออ้างอีกครับเพราะว่าในขณะที่ลาบานเนี่ยไล่ตามมาเนื่องจากลาบาน กับกองทัพลูกๆของเขาหรือว่าคนที่มากับเขาเนี่ยก็น่าจะมี อาเมนกำลังมากกว่าเนาะเขาก็สามารถตามเอ่อ เอ่อพวกยาโคบแล้วก็ลูกๆหลานๆของเขาทันเขาเลยบอกว่าทำไมไป ลาจะกลับบ้านทำไมไม่มาลาเลยแล้วทำไมถึงได้ขโมยรูปเคารพของฉันไปล่ะ ยาโคบก็เลยบอกว่าให้ค้นเลยใช่ไหมครับเพราะยาโคบก็รู้ว่าถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยไม่ทำแบบนี้ลาบานเนี่ยก็จะยึดทั้งลูกภรรยาของเขาไปสัตว์ที่ฝูงแพะฝูงแกะก็จะยึดคืนไปหมดแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับตรงนี้ก็คือสำคัญมากถ้าเกิดว่ามีพระเจ้าเป็นผู้ที่เริ่มต้นและนำพาใช่ไหมครับกระทั่งลาบานเนี่ยไล่ตามมาทันแล้วลาบานจะสามารถยึดไปทั้งหมดแบบนั้นก็ได้แต่ว่าในคืนก่อนหน้านั้นครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพระเจ้าเนี่ยได้มาปรากฏต่อ อับราเอ่อมาปรากฏต่อลาบานขออภัยครับแล้วบอกลาบานว่าจงระวังให้ดีนะว่าอย่าพูดดีหรือร้ายแก่ยาโคบอาเมน ดังนั้นพระเจ้าได้มาปรากฏแก่ลาบานมาเตือนลาบานก่อนแล้วครับว่าตามลาตามยาโคบมาเนี่ยห้ามทำอะไรยาโคบนะเพราะว่าพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับยาโคบครับและลาบาน ในด้านนี้เขาก็ดีฮะเพราะว่าเมื่อเขารู้ว่าพระเจ้ามาปรากฏแล้วเขาก็ยินดีเชื่อฟังใช่ไหมครับดังนั้นพี่น้องที่รักทั้งหลายนี่ก็เป็นการเตือนสติของเราเนาะถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีประสบการณ์เหมือนยาโคบทำสิ่งใดมีการเริ่มต้นมาจากองค์พระผู้เป็นเจ้าก่อน แล้วไม่ว่าในหนทางนั้นจะเกิดอะไรขึ้นนะครับมีศัตรูที่หรือว่าปัญหาที่ใหญ่แม้กระทั่งเหมือนกับลาบานเนี่ยแต่พระเจ้าก็จะทรงเปิดหนทางเปิดแก้ไขเรื่องราวเหล่านั้นเนี่ยเพื่อจะสำเร็จน้ำพระทัยของพระองค์ได้เพราะว่าเรื่องนี้ครับการที่ยาโคบต้องกลับไปที่บ้านตัวเองเนี่ยมันไม่ใช่เพื่อตัวเขาเองเนาะแต่เพราะว่าเชื้อสายของพระองค์นะครับของพระเยซูในการมาบังเกิดครั้งแรกเนี่ยความจริงก็มาจากยาโคบด้วยเหมือนกันนะครับถ้าเกิดยาโคบไม่ได้กลับไปเนี่ยมันก็ไม่สามารถจะสำเร็จตามคำพยากรณ์ตามพระคำของพระเจ้าได้ดังนั้นสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่มีความเกี่ยวข้องและสอดคล้องกับน้ำพระทัยของพระองค์ดังนั้นพระองค์นะครับเป็นผู้เริ่มต้นแล้วมันก็มีความเกี่ยวข้องกับแผนการบริหารของพระองค์ด้วยดังนั้นพระองค์จึงทรงกระทำให้สำเร็จโดยการมาขัดขวางลาบานไว้ใช่ไหมครับอาเมนแล้วในขณะที่เกิดการขัดขวางกันเช่นนี้สิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างลาบานแล้วก็ยาโคบคืออะไรครับพวกเขาเนี่ยในข้อสี่สิบห้าก็ได้ทำสัญญากันอ๋อสี่สิบสี่ทำสัญญากันนะครับแล้วก็ข้อที่สี่สิบห้าเนี่ยเขาก็ได้เอาศิลาก้อนหนึ่งเนี่ยมาตั้งขึ้นเป็นเสาซึ่งเราจะมองเห็นจากเรื่องราวของอาเมนยาโคบได้ว่าเขามีประสบการณ์กับเรื่องราวของการตั้งเสาครับหลายครั้งใช่ไหมฮะในข้อที่ห้าสิบสองคำอธิบายหนึ่งเราก็จะมองเห็นว่าเสาที่ยาโคบตั้งเนี่ยครับมันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการเป็นพยานเนาะเพราะว่าเรื่องเสาในฐานะที่เป็นพยานสามารถมองเห็นได้จากสองเสา เอ่อเสาสองต้น ไม่ว่าเสาสองต้นที่อยู่หน้าพระวิหารนะครับ แล้วก็ในขณะที่พระองค์ทรงใช้เหล่าสาวกออกไปเนี่ยก็ใช้ให้ออกไปเป็นคู่คู่เลขสองเนี่ยก็คือเป็นเลขของการเป็นพยาน ดังนั้นตรงนี้จึงเปิดเผยให้เรามองเห็นว่าเสาทั้งสามที่ตั้งขึ้นโดยยาโคบในบทที่สามสิบเอ็ด และบทที่สามสิบห้านั้นเป็นหลักเขตสามอันในตลอดทั้งชีวิตของยาโคบนะฮะเสาแรกตั้งขึ้นที่ไหนก็คือตั้งขึ้นที่คาเลตเป็นพยานในประสบการณ์ช่วงแรกของยาโคบครับว่าพระองค์เนี่ยทรงดูแลสิ่งที่ทรงอำนาจสิทธิ์ขาดของพระองค์ที่มีต่อเขา เสาต้นที่สองตั้งขึ้นที่เบธเอลซึ่งเราคุ้นชินกับเรื่องนี้ดีนะครับเป็นพยานถึงเรื่องราวของการก่อสร้างของพระเจ้าซึ่งเป็นพยานในช่วงระยะเวลาที่สองนั่นเองซึ่งการก่อสร้างของพระเจ้าก็คือบ้านของพระเจ้าเบธเอลนั่นเองฮะเสาต้นที่สามเนี่ยตั้งขึ้นตรงที่ฝังศพของนางลาเฮลนะฮะขณะที่เขาเดินทางไปยังเบธเลเฮมก็คือเป็นพยานในประสบการณ์ในช่วงเวลาที่สามของยาโคบนั่นเองถึงการที่การเลือกสรรตามธรรมชาติของเราเนี่ยครับต้องมีประสบการณ์ต่อการตายซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คือมีไว้สำหรับการก่อกำเนิดพระคริสต์โดยมีแบบเลงโดยเบนยามินนั่นเองสรรเสริญขอบคุณองค์พระผู้เป็นเจ้าเมื่อสิ่งหลายสิ่งเริ่มต้นมาจากพระเจ้าขณะที่เรากำลังเดินทางเจอปัญหาเนี่ยพระเจ้าก็มาเปิดเผยแก้ไขและสิ่งนั้นแหละครับจะสามารถกลายเป็นพยานฮะเป็นพยานสำหรับการก่อสร้างเป็นพยานที่จะสามารถก่อกำเนิดมาซึ่งพระคริสต์อยู่ในประสบการณ์ในการดำเนินชีวิตคริสตจักรของเราให้เรื่องราวของยาโคบเนี่ยก็กลายเป็นการช่วยเหลือในประสบการณ์ของเราเช่นเดียวกันสรรเสริญขอบคุณองค์พระผู้เป็นเจ้า เยเน